อันนี้คือยังไม่ตาย
หมึกช็อต เรียกว่าหมึกช็อต
ยังไม่ตายแล้วก็ทำให้ตายแล้วก็กินเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ตายเลยแล้วให้คุณกินเลยฮะ
ทำไมเอาเป็น
กินได้
เอาคุณกินสิ
ความพิเศษของมันนะครับคือเป็นแฮมเบอร์เกอร์สายมูนะครับกินแล้วโชคดีอะไรประมาณนี้
ไม่เข้าใจใส่หมูแล้วก็ทุบพริก
โอ้ กินแล้วโชคดีไง เอาไหว้ก่อนเลยคุณไหว้ก่อนเลยสาธุยังสาธุยัง สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเฟด
ับ
แมงกอ Channel
FatMango Channel ไปอะไรอ่ะ
ไอ
อายอะไรอยู่เนี่ย
ลืมไอแล้ว
วันนี้นะครับผมก็จะพามะม่วงนะครับไปตะลุยกินที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับจะบอกนะครับว่ารุ่นของผมเนี่ยแดนเนรมิตเนี่ยเป็นสวนสนุกนะครับรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จัก
ในสมัยก่อนเนี่ยแดนเนรมิตคือความใฝ่ฝันของเด็กทุกคนเลยวันนี้ก็เลยจะไปทบทวนความจำนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับแดนเนรมิตก็กลายเป็นจ๊อดแฟร์นะครับก็เลยจะพาคุณเนี่ยไปดูกันว่าแดนเนรมิตเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีร้านดังๆมาเปิดเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อร้านดังๆปนเยอะแยะใช่ไหมคะ
ซึ่งเวลาที่ผมกับมะม่วงจะต้องไปกินของอร่อยเยอะๆนะครับเราก็จะต้องมีตัวช่วยครับเรียกได้ว่าเป็นไอเทมประจำครอบครัวของเราเลยนะครับนั่นก็คือ
AB Pre&Prot และโนมากัดนะคะ
และนี่นะครับตัวแรกนะครับ AB Pre&Prot นะครับจะเป็นโพรไบโอติกสูตรซินไบโอติกจะมีจุลินทรีย์2สายพันธุ์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับอย่างคนที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังโรคกระเพาะเรื้อรังลำไส้แปรปรวนสาเหตุของปัญหาพวกนี้นะครับเกิดจากการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหารนะครับซึ่ง AB Pre&Prot จะช่วยปรับสมดุลของระบบทางเดินอาหารทำให้ทางเดินอาหารมีสุขภาพดีเป็นการรักษาที่ต้นเหตุเลยครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนอร์มากัดเป็นโปรไบโอติกยีสต์ใช้รักษาเพื่อลดระยะเวลาและความรุนแรงของอาการท้องเสียเฉียบพลันได้อย่างวันนี้นะครับเราจะต้องกินอาหารคาวอาหารหวานปนกันไปหมดซื้อนอร์มากัดติดกระเป๋าไว้อุ่นใจกว่าครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับผมกับมะม่วงพร้อมแล้วเราไปตะลุยกินกันเลยดีกว่าเย
เย้้
เอาละครับและตอนนี้นะครับก็มาถึงที่จ๊อดแฟร์แล้วนะครับ
โรตีมากๆค่ะ
ก็เลยหิวมากด้วยครับแต่ว่าก่อนที่จะไปหาอะไรกินกันเนี่ยอยากเข้าไปดูในปราสาทนี้นะครับปกติขับผ่านหลายรอบมากแต่ไม่ค่อยได้เดินเข้ามาเลยวันนี้ก็เลยจะพาโรฮาไปเที่ยวก่อนนะครับไปโรฮา
หวงมาก ค่ะ
let's go
ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สูงไหมสวัสดีค สวัสดีครับ
จุ้ง อันนี้ที่นี่คือเรียกว่า castle ใช่ไหมคะ
ภาษาไทยเรียกว่าปราสาท
คือมะม่วงขึ้นมาแล้วก็รู้สึกprincess เลยอ่ะ
รู้สึกเป็น princess มหาลัยกินแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ปกติ
ปกติที่นี่นะจะเล่าให้คุณฟังที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสวนสนุกนะเด็กๆมาเล่นกันเหมือนเอเวอร์แลนด์เลย
อ๋อที่นี่เหรอคะ
ปิดมาประมาณ30 กว่าปีแล้วมั้งตอนนี้เปิดอีกครั้งไงวันนี้ก็เปิดเป็นตลาด
อ๋อตลาดด้วย
ของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
อ๋อหิวมากเลยอ่ะกินดีกว่าไหมอ๋อหิวมากเลย
ให้คุณใช้พลังงานก่อนตอนนี้
ทำไมไม่จำเป็น
เอ้า เดี๋ยวพาคุณไปกินเลยแล้วกันเมื่อกี้ให้เดินขึ้นบันได
โอเคโอเคโอเค
หลอกให้ออกกำลังกายก่อน
แค่นี้เหรอ
ตามมาเลยครับ คุณอยากจะไปกินอะไรครับเดินไปเลยครับ
ก็ทุกอย่างเลยอ่ะกินได้ทุกอย่างใช่ไหมวันเนี้ยคุณจะเลี้ยงใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
โอเค รัว coconut 먹을래
อ๋อ
อยากกิน coconut ด้วย
อ๋อ
เขาชอบ coconut ค่ะเนี่ยจอกำ
อุ้ยอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ
กินด้วยส้มตำส้มตำส้มตำแซ่บ
ผมจะพาคุณไปกินอะไรที่พิเศษกว่านั้นฮะ
เหรอ
ใช่ครับตัวผมก็ไม่เคยกินนะ
อะไรอ่ะ เหรอ
แต่โลฮานิ้วจะจิ้มตาป้าอยู่แล้วเนี่ยฮะโลฮา
น่ากินเยอะมาก
โอ้
อาหารเกาหลีด้วยโอ้
อาหารเกาหลีก็มีโอ้นี่ทาโกยากิทาโกยากิแบบหมึกใหญ่มากแล้วก็กุ้งใหญ่มากอ่ะ
อยากกินอะไรอ่ะกินสิอ๋อรู้อะไร
โหน่ากินไปหมดเลยครับ
โอ้ โอ้ที่นี่น่ากินมากหมดเลยค่ะอ๋อนี่นี่
เลือกไม่ได้นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
นี่นี่นี่ อ๋อนี่รู้อ่ะ
นี่แหละมันต้องร้านนี้เลย
อันนี้คือยังไม่ตาย
หมึกช็อต เรียกว่าหมึกช็อต
ยังไม่ตายแล้วก็ทำให้ตายแล้วก็กินเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ตายเลยแล้วให้คุณกินเลยฮะ
ไม่เอาเป็น
กินได้
อ๋อคุณกินสิ
เป็นซาชิมิแบบนั้นก็ได้
อ๋อซาชิมิโอเคกินได้
ไม่ใช่เอาแบบไม่ตายมาให้ทีมงานกินก่อน
ใครกินนะคะ
อยากเห็นไงดูดิอุ้ยอุ้ย
โอ้
เนี่ย จับแล้วกินได้เลยเอ้า
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครอยากกินนะคะเฮ้ยจับก็ไม่ได้
ว่า
โอ้ยไม่
เอาไหม
อ๋อ โอ้แม่บอกว่ากินได้
เอาแม่บอกกินได้เหรอเอาแม่
อันนี้
กินได้
กินเลยค่ะ
มันมีสีดำหมึกออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ย
야, 이거 뭐 상처 먹는다.
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ อ้ำเลยอ่ะ
เอาจริงนะคะ
อร่อยไหม
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยเอากินอีกไหม
น่าจะอร่อยแหละ
กินอีกไหม
ดูแซ่บมาก
<laughs> อยากรู้ว่าข้างในปากคือขยับอยู่ไหมคะ
หายแล้ว
นิดนึงครับ นิดนึงโอ้
เขาจิ้มปุ๊บนะหมึกเขาไม่ออกเลยเพิ่งได้เห็นจริงๆก็วันนี้แหละหมึกช็อตเนี่ย หนึ่งคำก่อน
อร่อยมากเนี่ยน้ำจิ้มอร่อยอร่อยด้วย น้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่ก็มีแม่ยายมาด้วยนะครับ มาลองอาหารที่นี่กันแม่ว่าเป็นไงบ้าง
แม่บอกว่าเกาหลีก็แบบนี้ แม่บอกว่ากินกับเหล้าดีมากเลย
ไม่ให้เสียของกินตัวให้หมด
กินคุณกินคุณกิน
คุณกินคุณกินแต่อ้าปากครับโอเคว่าอร่อยมากใครยังไม่เคยลองหมึกช็อตก็มาลองกินดูนะครับไปร้านต่อไป
อร่อย โอเคไปเลยโอ้ยที่นี่มาสุดยอด
โอ้ยนี่มันศูนย์รวมแบบ
ดูอร่อยมากเลยอ่ะ
ของอร่อยจริงๆนะฮะ
อ๋อ
โอ้ต้องมาเที่ยวกันนะครับ
อ๋อโอ้นี่อะไรอ่ะ
โอ้นี่ปลาหมึก
ปลาหมึกกินแล้วคุณกินแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านนคร
อะไรนะ
มูเบอร์เกอร์นะครับ
มูเบอร์เกอร์
ความพิเศษของมันนะครับคือเป็นแฮมเบอร์เกอร์สายมูนะครับกินแล้วโชคดีอะไรประมาณนี้
ไม่เข้าใจใส่หมูแล้วก็ทุบพริก
โอ้ กินแล้วโชคดีไง เอาไหว้ก่อนเลยคุณไหว้ก่อนเลยสาธุยังสาธุยัง
คุณลูกค้าจะเลือกเป็นตัวยันตัวไหนครับ
รวยแล้วก็รักใช่ไหมอันนี้คืออะไรคะ
คงกระพันชาตรีเกี่ยวกับ
สุข
ฉันแก่แล้วสุขภาพดีกว่า
รวย
สุขภาพค่ะ
สุขอันนี้สุขภาพ
โอเค
ระหว่างรอแฮมเบอร์เกอร์ผมแวะมาร้านนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าร้านนี้นะครับมาดูครับกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ
3ตัว20 บาทเอง
โอ้แซลมอนนี่3ชิ้นก็20 บาทเองอย่างปูม้าดองนะครับ2ชิ้นก็20 บาท
ถูกมาก
แต่วันนี้ผมลองแค่กุ้งกับแซลมอนแล้วกัน
โอเค
ที่นี่ก็เป็นสไตล์เกาหลีนะกุ้งดองแซลมอนดองแล้วก็มีเนี่ยสาหร่ายเกาหลีเนี่ย มีข้าวด้วยนะ
อ๋อ เอามีข้าวด้วยกินกับสาหร่ายอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ นี่ครับมาแล้วครับ
ว้าว
อันนี้40 บาทนะ
ยาเซฟเลยข้างในกระเทียม
น้ำลายไหลใช่ไหมอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
จริงๆแล้วเมืองไทยอ่ะน้ำจิ้มอร่อยมากจริงๆค่ะถ้าที่เกาหลีมีแบบเนี้ยโอ้ดังแน่ๆ
พี่มะม่วงทำขายที่เกาหลีเลยทำเป็นไหมครับน้ำจิ้มแบบเนี้ย
ไม่เป็นค่ะอยากเรียนอร่อยมาก ปุ๊บ
เรียบร้อยนะครับสำหรับร้านนี้ก็แนะนำนะครับมาเดินแล้วก็มาแวะร้านนี้กันได้
เนี่ย อร่อยค่ะ
เพราะว่าถูกมากแล้วก็อร่อยมากครับผมกลับไปร้านแฮมเบอร์เกอร์กัน
แฮมเบอร์เกอร์ go go
นี่นะหน้าทองนะหน้าทองอันนี้ทองกินได้นะ
ทองเป็นฟูดเกตนะครับ สามารถทานได้ครับ สาธุครับ
ไหนๆมาขนาดนี้แล้วครับ จะได้อยู่ยงคงกระพันแข็งแรง ลองชิมก่อนดีกว่า
โอเค นี่ไม่เคยเห็นต้มยำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ที่เกาหลีไทยนี่ก็ดังได้ไหม <laughs> กินนะคะอ้าว ว้าวไม่เคยกิน
ขอทิชชู่
รสชาติแบบเนี้ย
อร่อยนะ รสชาติต้มยำกุ้งเลย แต่ว่ามันจะเหมือนแบบมีกรอบๆนิดนึงพิถีพิถันมากนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยกินเยอะๆจะได้แข็งแรง ไปร้านต่อไปเลยครับ
โอเคไป
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าร้านหนังไก่กรอบฮีโร่นะครับ เป็นร้านที่แบบใครมาที่นี่ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ อันนี้ที่เล็กนะ เยอะนะ
ใช่
60 บาท
กินกับเหล้าอันนี้ดีมากเลยเบียร์แบบนี้ค่ะ
โอ้โห จะกินกับเหล้าอย่างเดียวเลยนะ อันนี้60 บาทเองนะไม่แพงนะครับ ที่นี่
อร่อย
ศูนย์รวมของอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ไม่เสียเวลาไปกินต่อ
ไป
ตอนนี้ครับอยากบอกว่าอิ่มแล้วครับ อิ่มยังครับ
ยัง
ก่อน
กินได้อีก กินได้อีก รู้ไหมชาวเดอร์กินได้อีก
อ้าว
ยังไม่อิ่มงั้นเดี๋ยวผมอิ่มก่อนนะ
ทำไม
เดี๋ยวคุณก็ไปกินต่อของคุณเลยไปเลือกตามสบายเลยนะครับ คลิปนี้เราขอมาจบที่ร้านนี้ก่อน ไอติมถั่วตัด ผักชีไต้หวันนะครับ
ตอนนี้ร้อนมากอยากกินไอติมเลยอ่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ทางเราแนะนำว่าต้องมาแวะกันสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
ถั่ว
ถั่วอ๋อ
ผักชีด้วยนะ
ผักชี
ใส่ผักชีด้วยนะ
ไม่เคยเห็นใส่ผักชีในไอติมนะ
ใช่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ว่าที่นี่ก็มีอาหารแบบหลากหลายแปลกๆแล้วก็อร่อยนะครับ
ใช่ใช่ปกติไปตลาดแล้วก็มันมะม่วงก็เฉยๆแล้วก็ร้อนด้วยไม่หิวมากแต่ว่ามาที่นี่ทุก <laughs> อย่างอยากกินเลยอ่ะ
โอ
มั้นสะอาดด้วยมันน่ากินด้วยอร่อยด้วยนะคะตอนนี้ร้อนมากเหมือน40
ใช่ เพราะว่ามาเดินที่เนี่ยอากาศก็จะร้อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมากินไอติมที่นี่
องศาเลยอ่ะ ใช่ สดชื่นแน่ๆ จาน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 
นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับอ๋อ
뭐야อร่อย
อร่อยมากแล้วก็มีรสผักชีด้วยนะฮะอันนี้ไอติมมันรสอะไรนะเผือกเหรอ เป็นรสเผือกกับกะทินะครับใส่ถั่วแล้วก็ใส่ผักชีนะครับ
ว้า อร่อย
สดชื่นขึ้นเลย เฮ้ยตอนนี้ต้องรีบไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบอลลูนขึ้นครับพาโรฮาไปดูก่อนไป let's go
โอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 6:30 นะครับก็จะมีบอลลูนเขาจะมีโชว์บอลลูนอยู่ตรงนี้นะครับไปพาโลฮาไปดูก่อน
엄마 나? 여기 엄마 나? 슈퍼맨! 슈퍼맨!
และตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวพาโลฮาไปเที่ยวเล่นแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางจ๊อดแฟร์ด้วยนะครับ ที่
ค่ะ
เอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้นะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้มาอร่อยอร่อยกันนะครับ
อร่อยมาก
แล้วก็ใครที่อยากจะมาอร่อยแบบเราวันนี้นะครับ ก็มาเที่ยวที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตกันได้นะครับ แล้วก็มีโชว์แบบนี้ด้วยนะครับพาครอบครัวมาเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่ ถ่ายรูปสวยมากแน่ๆค่ะ
ครับ วันนี้เราทั้ง 3 คนต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบา
เป็
ย FatMango Channel อามาโลฮาสวัสดีครัับ
ดแมงโก้ สวัสดีคร บ